ถ้าธีมโดยรวมของเราในการทำงานส่วนใหญ่อะมันจะเกิดขึ้นมาจากความสุขเหมือนมันเป็น inspiration ที่เราใช้มาตลอดในการทำงาน งานศิลปะของเราอะมันจะมี action ของคนที่เหมือนกระโดดโลดเต้นหรือว่าเต้นรำมันทำให้รู้สึกว่ามันมีเสียงเพลงออกมาจากภาพวาดอันนั้นหรือไม่ก็ art piece อันนั้นในทุกๆครั้ง ตัวตนของแบรนด์ Vespa เรารู้สึกว่ามันเหมือนมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นตัวของตัวเองแล้วก็รักความอิสระ มันก็อาจจะ relate กับตัวเราได้ในการที่เหมือนเราใช้ชีวิตด้วยความอิสระอะไรประมาณนี้มั้งคะ ตอนแรกก็มาทดลองก่อนโดยลองลงบน material ที่คล้ายๆกันที่มีความ gloss อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราตัดทอนมาจากฟอร์มของตัวคนแล้วก็ธรรมชาติต่างๆเช่นภูเขาทะเลต้นไม้ ใช่ มันคือยุค primitive art จริงๆ มันเหมือนแบบอารมณ์แบบภาพวาดที่อยู่ในถ้ำชอบทำฟอร์มแบบเนี้ยใช่ใช่เป็นการ connect กับอารมณ์ บางทีเราสร้างภาพวาดอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเราอยากใช้สีเนี้ย อยากวาดฟอร์มเนี้ย เราก็ทำมันขึ้นมา ความท้าทายจริงๆเลยก็การ paint รถนี่ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆแล้วบวกกับการที่เราได้แบบแสดงออกหรืออยากจะสื่อสารอะไรลงไปในงานศิลปะของเรา เหมือนเป็นการที่ออกไปท่องเที่ยวกับเพื่อนๆ เหมือนมีเพื่อนร่วมทาง กระโดดโลดเต้นร้องเพลงแล้วก็ enjoy ไปกับธรรมชาติรอบๆตัว คือเราอยากให้คนเห็นรถคันนี้แล้วรู้สึกอยากออกไปผจญภัยด้วยกัน อยากแบบออกไปสนุก สุดท้ายแล้ววันหนึ่งเราอาจจะเห็นมันวิ่งอยู่ตามท้องถนน มันก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก จริงๆแล้วความฝันของเราอะเราอยากใช้ความสามารถของเรานี่แหละในด้านไหนก็ตามในด้านศิลปะไปช่วยเหลือคนไปช่วยเหลือสังคมหรือไปช่วยเหลือเด็กแล้วเด็กทุกคนก็ไม่ได้เกิดมาสมบูรณ์แบบ ถ้าเราสามารถช่วยเหลือเขามันเหมือนเป็นการให้ชีวิตใหม่กับเขาได้ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่เหมือนเด็กทั่วๆไปทุกคนมีความฝันอยู่แล้วอย่างน้อยเขาอยากออกไปกระโดดโลดเต้นอยากออกไปท่องเที่ยวอยากไปใช้ชีวิต เหมือนเด็กคนอื่น
VESPARTE HE(ART) BEAT.